รู้ก่อนดูพาราลิมปิกเกม 2020 ฉบับญี่ปุ่น ใครตัวเต็งเหรียญทองไทย เงินรางวัลและดูช่องไหน ก่อนจะไปฟังรายละเอียดผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ มหกรรมกีฬาพาราลิมปิกเกม 2020 เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ที่โอลิมปิกสเตเดียมกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับภายใต้มาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ผู้ชมยังไม่สามารถเข้าชมได้ทั้งในพิธีเปิดและกีฬาชนิดอื่นๆด้วยนะครับ พิธีเปิดนั้นอยู่ในธีมครับ การก้าวไปข้างหน้าด้วยกันด้วยปีกของเรา เป็นการสร้างจิตสำนึกในความกล้าหาญของนักกีฬาพาราลิมปิก ที่จะพยายามกางปีกไม่ว่าจะลมพัดไปทางไหนก็ตาม ดังการแสดงครับที่ใช้สาวน้อยครับที่มีปีกเครื่องบินเพียงแค่ข้างเดียว และไม่กล้าออกบินในครั้งแรก แต่ก็ได้กำลังใจจากหลายๆส่วนครับ สุดท้ายก็กล้าที่จะออกบินไปสู่โลกกว้างครับ อีกทั้งยังมีแคมเปญครับ #WeThe15 ครับที่สื่อให้เห็นถึงจำนวน 15% ของผู้พิการทั้งโลกที่ไม่ต้องการให้มีการแบ่งแยก และถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกด้วยกันครับ ส่วนการจุดไฟในกระถางคบเพลิงครับใช้นักกีฬา 3 คนคือยูอิ คามิจิ นักกีฬาวีลแชร์เทนนิส ชุนสุเกะ อุชิดะครับนักกีฬาบ็อกเซีย และคาริน โมริซากิ นักกีฬาว่ายน้ำจุดพร้อมกันอย่างเรียบง่ายครับ ครั้งนี้ครับมีนักกีฬา 162 ชาติ รวมนักกีฬาจากรัสเซียด้วยที่ส่งในนามคณะกรรมการพาราลิมปิกรัสเซีย แต่หากนับรวมนักกีฬาผู้อพยพหรือว่าทีมริฟูจีครับจะมีทั้งสิ้น 163 ชาติครับ ทัพนักกีฬาไทยครับเดินเข้าสู่สนามครับมีกร พงศกรแปยอ นักกีฬาวีลแชร์เรซซิ่งเจ้าของ 2 เหรียญทอง 2 เหรียญเงินพาราลิมปิกเกม 2016 และนกครับสุบินทิพมณีนักกีฬาบ็อกเซียเจ้าของเหรียญทองพาราลิมปิกเกม 2016 ร่วมกันถือธงไตรรงค์ครับนำทัพนักกีฬาไทยเข้าสู่สนาม พาราลิมปิกเกม 2020 ครับมีนักกีฬาทั้งหมด 4,403 คน ชิงชัยกัน 539 เหรียญทองใน 22 ชนิดกีฬาครับ ระหว่างวันที่ 24 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 5 กันยายนนี้ครับ สำหรับทัพนักกีฬาไทยครับเข้าร่วมการแข่งขันพาราลิมปิกเกมโตเกียว 2020 จำนวนทั้งสิ้น 74 คนจาก 14 ชนิดกีฬา ประกอบไปด้วยเทควันโด ยิงธนู แบดมินตัน วีลแชร์ฟันดาบ ยกน้ำหนัก ว่ายน้ำ เทเบิลเทนนิส กรีฑา ประเภทลู่และก็ลาน รวมถึงวีลแชร์เรซซิ่งด้วยนะครับ จักรยาน ยิงปืน วีลแชร์เทนนิส บ็อกเซีย ฟุตบอลคนตาบอด และยูโดครับ นายจุติยาม ภิรมย์ภักดีครับประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยกล่าวว่าครั้งนี้นักกีฬาของเราได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันถึง 74 คนจาก 14 ชนิดกีฬา ถือว่ามากที่สุดในทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ เกิดจากการร่วมกันพัฒนานักกีฬาคนพิการของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทำให้มีนักกีฬาดาวรุ่งหน้าใหม่เกิดขึ้นหลายคนครับ สำหรับกีฬาความหวังเหรียญทองของทัพนักกีฬาพาราทีมชาติไทยครับ อยู่ที่กรีฑาครับวีลแชร์เรซซิ่งจากประวัติวโฮรัมครับในรายการวีลแชร์ 1,500 เมตร และ 5,000 เมตร ชายนะครับคลาส T54 แล้วก็เจ้ากรครับปงศกรแปรยอครับในวีลแชร์ 400 เมตร และก็ 800 เมตรครับ ซึ่งปงศกรแปรยอเนี่ยเป็นแชมป์เก่าในประเภทนี้นะครับ กีฬาบ็อกเซียครับในประเภททีม BC12 และจากวัชรพงศ์วงศาหรือว่าวรรุตแสงอภาครับในประเภทบุคคล BC2 กีฬาวีลแชร์ฟันดาบ ดาบเอเป้คลาส B หญิงครับจากสายสุนีจนะ กีฬาเทเบิลเทนนิสครับรายการชายเดี่ยวคลาส 6 ครับจากรุ่งโรจน์ไทยนิยม รวมถึงครับนักกีฬาแบดมินตันครับจากสุจิรัตน์ปุกคำครับประเภทหญิงเดี่ยววีลแชร์ WH1 ครับ และประเภทหญิงคู่วีลแชร์ครับ WH1-2 จากสุจิรัตน์ปุกคำและก็อำนวยเวชวิถานครับซึ่งนักกีฬาดังกล่าวถือเป็นนักกีฬาคนพิการไทยที่มีผลงานอยู่ในระดับโลกครับ โดยครั้งก่อนครับในพาราลิมปิกเกม 2016 ที่ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ทัพนักกีฬาไทยครับสามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้ทั้งสิ้น 6 เหรียญทอง 6 เหรียญเงินและ 6 เหรียญทองแดงครับ โดยนักกีฬาพาราลิมปิกครับที่ได้เหรียญรางวัลนะครับจะมีสิทธิ์รับเงินรางวัล 2 เงื่อนไขครับตามที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติระบุไว้ในประกาศ เงื่อนไขแรกครับเหรียญทองจะได้รับเงินอัดฉีด 7,200,000 บาทครับเหรียญเงิน 4,800,000 บาท และเหรียญทองแดงครับ 3 ล้านบาท แต่เงื่อนไขแรกนี้ครับจะจ่ายเป็นก้อนให้กับนักกีฬาก่อนในอัตรา50%ครับส่วนที่เหลืออีก50%จะจ่ายเป็นรายเดือนภายในระยะเวลา 4 ปีครับ ส่วนอีกเงื่อนไขหนึ่งครับจ่ายเป็นก้อนครั้งเดียวเลยแต่จะได้รับในอัตราที่น้อยลงครับโดยเหรียญทองจะได้รับเงินรางวัลทั้งสิ้น 6 ล้านบาท เหรียญเงินครับ 4 ล้านบาทและเหรียญทองแดง 2,500,000 บาทครับ โดยท่านผู้ชมครับสามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง AIS Play นะครับแล้วก็สถานีทีวีกีฬา T-Sport ช่องทีวีดิจิตอลหมายเลข 7 นะครับ
ที่ดูอยู่มาจนถึงตอนนี้ครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปวันนี้ผมขอบอกว่าขอบคุณและก็ขอสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ